ครับ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือครับหรือซิบิก กราบเรียนท่านนายห้างทวีชัย พี่น้องที่เคารพครับขอรายงานโตครับผมดร.พัฒนานุศรีอัน หรือหมอขาวนะครับเป็นนายกเทศมนตรีตำบลพลับ พี่น้องที่เคารพครับมือนี้บ่แม่นมีแต่ชาวพลับมานั่งอยู่นี่ ได้ยินข่าวว่ามาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดครับ ก็ขอขอบคุณท่านนายห้างนะครับแล้วก็ทางคอนเสิร์ต โตเกียวมิวสิกที่เลือกเอาพื้นที่ บ้านพระคือแห่งนี้ เป็นพื้นที่ในการเปิดวง พี่น้องที่เคารพครับมือนี้ได้ยินข่าวว่า มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วยครับมือนี้ครับ ก็ขอให้ปรบมือกับนายห้างนะครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับได้ข่าวว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ในตำบลพลับ ผมในฐานะคนตำบลพลับรู้สึกว่าดีใจปลาบปลื้มใจนะครับเพราะว่าได้คนเก่งคนดี คนมีความรู้ความสามารถนะครับมาอยู่ในตำบลพลับ และที่สร้างความเจริญให้กับตำบลพลับ คนเก่งไปอยู่ไสก็สร้างความเจริญให้อยู่หันครับ พี่น้องที่เคารพมือนี้เห็นหน้าพี่น้องมาหลายๆจังสิดีใจ แล้วก็ทีมฝ่ายปกครองนะครับมือนี้บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่3หมู่10หมู่16หมู่18ของบ้านพระคือบ้านพระคือมี4หมู่ครับ คณะฝ่ายปกครองเตรียม ทีมงานมาคอยดูแลความเรียบร้อยความสงบให้พี่น้องเต็มที่ บ่ต้องห่วงในการรักษาความสงบแล้วก็ทีมเทศบาลครับ สมาชิกสท.มีรองนายกมีประธานสภานะครับมาคอยต้อนรับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นครับมือนี้ขอให้พี่น้องมามีความสุขอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ เวลากลับก็ขอให้พี่น้องปลอดภัย นอนหลับฝันดีตื่นขึ้นให้ถูกหวยทุกคนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับ ขอมอบดอกไม้ให้กับ ท่านในห้างครับ ที่เปิดวงวันนี้ครับ จากทีมเทศบาลครับ
สดๆนะพี่น้อง ท่านนายกเข้า มอบไปในห้างเพิ่น ในห้างเพิ่นก็จะมีความเว้าความจาจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติ FC ของน้องบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกท่านนะครับพร้อมท่านนายกนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจแทนน้องบิ๊กนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นปีที่2นะครับที่ วงดนตรีโตเกียวมิวสิกเริ่มก่อตั้งขึ้นมานะครับ สำหรับน้องบิ๊กนั้นผมเห็นมาตั้งแต่ตัว เป็นหนุ่มเป็นเด็กน้อยนะครับ เห็นตั้งแต่ใหม่ๆที่มาจากฟินแลนด์นะครับ จนถึงวันนี้น้องบิ๊กเป็นหนุ่มน้อยเต็มตัวแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่มีความสามารถนะครับ สร้างสรรค์ สร้างความรักความชื่นชอบให้กับ แฟนเพลงอย่างมากมายนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่2นะครับที่วงดนตรีโตเกียวมิวสิกวันนี้เป็นวันแรกของการแสดงปีที่2ของวงดนตรีโตเกียวมิวสิกนะครับ ผมก็อยากจะขอฝาก เพื่อนเพื่อน FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ให้ความรักความเอ็นดูน้องบิ๊ก ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าน้องบิ๊กนั้นเป็นเด็กที่มีความสามารถจริงๆนะครับ เห็นตั้งแต่ยังร้องเพลงไม่เคยเป็นนะครับตอนถึงวันนี้ น้องบิ๊กถือว่า เป็น นักร้องที่สมบูรณ์แบบนะครับพร้อมทั้งการแสดงต่างๆ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันเปิดวงวันแรกของปีที่2ของโตเกียวมิวสิก ผมก็ขออวยพรให้น้องบิ๊ก และทีมงานโตเกียวมิวสิก จงพบแต่ความสุขความเจริญ